อาจารย์ไปดูสิประเทศที่จีนไปลงทุนน่ะประชาชนอดตายไหม จะไปดูแต่ละประเทศแล้วเวลาคนไปจีนเนี่ยทุกคนที่ไปจีนเนี่ยหลงลมหมด เพราะอะไรไปดูไปจีนนี่ป้อมเนี่ยมาโอ้ยดีอย่างง้นไอ้นี่ก็ดีอย่างนี้ไอ้คนนั้นบอกดีอย่างนี้กลายเป็น propagandist เพราะจีนเก่ง propaganda อาจารย์ไปดูสิเขาเนี่ยเน้น propaganda ใช่ไหม
ผมว่าหนึ่งมันบีบเราด้วยอาจารย์ อาจารย์ไม่ใช้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยอาจารย์เมืองจีนเนี่ยใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช้ WeChat Alipay อาจารย์ใช้ชีวิตอยู่กับมันไม่ได้อาจารย์ถูกไหมมันก็บีบอ่ะพอใช้ไปเฮ้ยอาจารย์จะติด
ไม่เขาไม่สนใจต่างชาติเขาไม่สนใจต่างชาติเขาเอาคนของเขาเองเป็นพันพันล้าน
ก็ถูกไงอาจารย์แต่พออาจารย์เข้ามา
มึงไม่ใช้ คือพูดง่ายๆคือ
เขาอ่ะ
คุณไม่พูดภาษาผม
อ่า
คุณก็ไม่ได้ใจผมอาจารย์ไปพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เหมือนอาจารย์พูดภาษาจีน
ไม่ได้เลยต้องไปพูดต้องเขาไม่รับด้วยอาจารย์จะมาสื่อสาร
เขาก็มองอาจารย์เนี่ยว่าเป็นคนนอกเป็นห่วงนาง เป็นห่วงนางเขามองนะใครที่ไม่ใช่ฮั่นเนี่ยเป็นห่วงนางคือคนป่า
อ่า เฮ้ย
และที่เมื่อกี้ผมถาม
อะไร
ChatGPT นะไอตัวท่านสีจิ้นผิงเนี่ยท่านสีจิ้นผิงเนี่ยไม่ได้พูดตรงๆว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแบบประกาศสงครามกลางอากาศเหมือนทรัมป์นะแต่พูดว่า
อ่า
จะฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของจีนในฐานะอารยธรรมของโลกอาจารย์รู้เปล่าว่าจีนเขาถือว่าเขาคืออารยธรรมนะ Chinese China เนี่ยเท่ากับ civilization นะ ไม่ใช่ China เนี่ยอารยธรรมเหนือคนอื่นนะ China เนี่ยเท่ากับ civilization นะ อาจารย์ดูจีน
อืม
ใหญ่ขนาดแล้วคนที่พูดแบบนี้เนี่ย ไอ้เฮนรี่คิสซิงเจอร์ก็พูดนะ แล้วมีอยู่คนหนึ่งพูดบอกว่า
ใครนะ
China is civilization disguised as a country จีนเนี่ยเป็นอารยธรรมแล้วปลอมตัวมาเป็นประเทศ
อืม